ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Blizzardy Beanie นะครับผมหรือว่าหมวกน้ำแข็งอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 10,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Walmart Discovery นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมานะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะเพื่อนให้เพื่อนกดดูทางด้านล่างเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมกดขึ้นมาดูนะครับผมโดย quest ของเขานะครับที่เขาให้เราทำวันนี้นั้นเพื่อนมีด้วยกันทั้งหมดแค่2อย่างนั้นเพื่อนอย่างแรกนะผมเราต้องไปเล่นเกมนะผมที่ Town City นะผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเขาให้เราไปเล่นเกมที่ Beauty Department นั้นเพื่อนอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทำเลยนะผมโดยวิธีการทำอันแรกนั้นเพื่อนผมจะพาเพื่อนไป Town City ก่อนเลยนะผม กดตามมาได้เลยนะผม กดข้างล่างหนึ่งทีนะครับจากนั้นกดคำว่า map นั้นเพื่อนแล้วกด Town City ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะวาร์ปเรามานะผมตู้ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเพื่อนๆเลยนะผมจากนั้นนะผมให้เพื่อนกดเลือกข้างบน1ทีก่อนนั้นเพื่อนเห็นไหม Town and City Department นะครับผมจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็เลือกเกมไปได้เลยนะผม1เกมนะเพื่อนๆจะเล่นเกมอะไรเพื่อนก็เลือกได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นโหมดพิซซ่าแล้วกันนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะกด save 1ทีนะครับจากนั้นก็กดไปนะเพื่อนพอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมโดย quest ของเขาเนี่ยเขาให้เราแค่เข้ามาเล่นนะอันนี้เพื่อนๆจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะผมเป็นจำนวน10นาทีนะและเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตกอภาพไปไว้แล้วเดี๋ยวตัดมาทีเนี่ยตอนนี้ผม on เวลาจนครบเลยแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดเข้าไปทีตอนที่เราอยู่ในเกม Walmart เลยนะเพื่อนเราไปดูกันว่า quest เราจะขึ้นหรือเปล่านะเอาละครับหลังจากที่เรา on จนครบ10นาทีนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนกดกลับมาที่ map Walmart ได้เลยนะผมเสร็จแล้วให้เพื่อนกดดู quest นะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่านะ ผมก็เข้ามาพร้อมเพื่อนๆเลยนะผมเห็นไหมครับเพื่อนขึ้นมาถึง 50% นะผมต่อไปเนี่ยก็ให้เพื่อนทำเหมือนเดิมนะผมซึ่งต่อไปที่เราต้องไปทำเนี่ยก็คือ Beauty นะเห็นไหมเพื่อน Beauty Department นะผมก็กดไปได้เลยนะครับเหมือนเดิมครับผมกด Map แล้วกดวาร์ปไปที่ Beauty นะ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับผมวิ่งไปที่ตู้ Nominate ตรงนี้นะเพื่อนจากนั้นนะผมให้เพื่อนเลือกข้างบนนะผมเป็น Beauty Department Catalog ก่อนนะครับผมกดไปแล้วก็เพื่อนก็เลือกเกมกันได้เลยนะผมว่าเพื่อนจะเลือกเป็นแมปไหนนะครับผมกดเลือกไปนะครับไอผมก็ไม่เก่งซะด้วยผมเรื่องแต่งตัวเนี่ยผมขอสุ่มไปเลยแล้วกันนั้นเพื่อนอันนี้ครับใครที่ยังไม่กด save ยังไงก็อย่าลืมกด save กันไว้ด้วยนะครับเผื่อ quest มันไม่ขึ้นนั้นเพื่อนกันเหนียวไว้ก่อนนะครับกด save 1ทีแล้วกดไปได้เลยนะครับผมพอเพื่อนมาถึงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ดูเหมือนเดิมนะเพื่อนคอยดูเวลาดีๆนะเพื่อนบางคนเนี่ย on เพลินนะครับผมอย่างของผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะรออีก10นาทีเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมตัดไปทีเหมือนเดิมเลยครับผมตอนที่เราอยู่ในเกม Walmart นั้นเพื่อนเอาละครับผมหลังจากที่เรา on เกมอีกเกมหนึ่งจนครบแล้วครับก็เพื่อนกดเข้า Walmart มานะพอเพื่อนกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเด้งหน้านี้มาเลยนะผม UGC Unlock นะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถมากดเคลมกันได้เลยนะครับผมอย่างนี้นะเพื่อน กดด้านล่างหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นให้เพื่อนกดซ้ายมือนะผมตรงคำว่า quest แล้วกดนี่นะครับแล้วก็หาชื่อนะ ชื่ออะไรวะนี่นะครับหมวกอันนี้นั้นเพื่อนเสร็จแล้วกดเคลมได้แล้วผม ก็เป็นของฟรีง่ายๆอีก1ชิ้นครับ เล่นประมาณ 20 นาทีเท่านั้นก็ได้ของชิ้นนี้ไปเลยนะเพื่อนกดเคลมไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของฟรีชิ้นนี้นั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้ยังไงอย่าลืมรีบเข้ามาเล่นกันนะผมก่อนของมันจะหมดนะครับเพื่อนๆ